คุยกันว่าเราคบกันไปแบบนี้ก็ได้ เป็นห่วงเป็นใยดูแลกันไปนะครับ แต่ไม่แน่นะอ้าวเวลาอาจเปลี่ยน
อ่า
พี่แอนพี่เออาจเปลี่ยนใจได้
เปลี่ยนใจไงหรือเปล่าอ่ะ
อ่าหรือจริงๆแล้วพี่แอนแค่มาลองชุด เพื่อนำไปใช้ในละครอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ <laughs> แต่ที่แน่ๆครับแฟนคลับเห็นพี่แอนนะฮะใส่ชุดเจ้าสาวแบบนี้ครับก็อวยพรล่วงหน้ากันไปแล้วน้องเอ๋ย
อ่าแต่ว่าจริงๆเขาน่าจะลองชุดแหละไว้ใช้ในละครนะเอยว่านะ
ครับ อ่า
อ่าเรื่องพี่แอนเนี่ยจบไปแล้วเรามาดูอีกหนึ่งข่าวดีของครอบครัวปุณกันกันบ้างนะคะหลังจากลูกชายน้องณดลได้รับรางวัลนักคณิต นักคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนบอกเลยว่างานนี้พ่อกบแม่บรุ๊คปลื้มใจสุดๆเลยค่ะ
And in year three, the Mathematician Award goes to Nadal in three W.
ปุณณดล ปุณณกันต์
โอ้โหต้องบอกว่านอก